การทันที อันที่สามสร้างสิ่ง ป้องกันขึ้นมา คือสร้างภูมิต้านทานขึ้นมา อันที่สี่เมื่อสร้างขึ้นมาได้ต้องรักษา อันนี้คือนิยามของคำว่า right effort นะที่ที่ท่านพูดไป แล้วก็ ที่ สำคัญก็คือว่าใน right effort หรือความพยายามชอบตัวนี้ ก็เป็นภาคปฏิบัติที่นำไปใช้ทั้งทั้งสองส่วนทั้งฝ่ายสมมุติทั้งฝ่ายปรมัตถ์ทั้งฝ่ายสมมุติคือหมายทางโลกที่เราเอาไปใช้อย่างสมมุติว่าในครอบครัวในบ้านในเมืองเนี่ยระวังไม่ให้ปัญหามันเกิด ในบ้านเราก็ตามไม่ให้ปัญหามันเกิดสองเมื่อมันเกิดปัญหาเราแก้ไขทันที นะไม่ไม่ละทิ้งเอาไว้สามพยายามสร้างสิ่งดีๆขึ้นมา เช่นสร้างความรักความสามัคคีความเมตตากรุณาความ มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันความเข้าใจกันพยายามสร้างขึ้นมา อันที่สี่เมื่อสร้างขึ้นได้แล้วก็รักษาคุณภาพนี้เอาไว้อันนี้ในแง่ของสมมุตินะ ในแง่ของปรมัตถ์ก็คือหนึ่ง เวลาเราปฏิบัติระวัง อกุศลธรรมทั้งหลายเช่นนิวรณ์ต่างๆความง่วงไม่ให้ระวังไม่ให้มันเกิดความขี้เกียจระวังไม่ให้มันเกิดความหงุดหงิดระวังไม่ให้มันเกิดความ ฟุ้งซ่านระวังไม่ให้มันเกิดความลังเลสงสัยระวังไม่ให้มันเกิดแต่ทั้งห้าตัวตัวใดตัวหนึ่งเผลอขึ้นมาต้อง แก้ไขทันทีไม่ใช่นั่งสับงกอยู่นั้นทั้งหลายนาทีไม่ยอมแก้ไขเลยนี่เขาเรียกว่าขาดความเพียรนะ ถึงจะยกมืออยู่ก็ตามแต่ว่าถือว่าขาดความเพียรความเพียรหมายความว่าต้องแก้ไขทันทีเมื่อเกิดแล้วอันที่สามทำไงไม่ให้มันเกิดต่อ ก็ต้องลุกไป ล้างตู้เย็นอย่างนี้เป็นต้นนะสมมุตินะ
โอ้ ได้ผลค่ะ
เออได้ผลนะ
ได้ผลเลยค่ะ
ได้ผลเลย
โอ้
อันนี้ก็ต้องล้างด้วยความรู้สึกตัวนะในป้องกัน
โอ้รู้สึกตัววันนี้ดีมากค่ะ
เออนั่นนะเห็นไหมนี่มาคือเราทำอันหนึ่งไม่ได้อย่าไปแช่อยู่ตรงนั้นต้องเปลี่ยนไปทำอันหนึ่งให้ได้
โย
เห็นไหมอันนี้คือวิธีการแก้ ถ้าหากว่าเราแก้ไม่ได้ก็แช่อยู่ตรงนั้นเราจะเสียประโยชน์ต้องลุกไปทำอะไรหนึ่งไม่จำเป็นจะต้องมานั่งตรงนี้ก็ได้ไปทำอะไรก็ได้ให้มันตื่นตัว นะ เมื่อตื่นตัวเสร็จแล้วก็รักษาความตื่นตัวนั้นเอาไว้อันนี้คือเขาเรียกว่ามีความเพียรเป็นความเพียรที่ถูกต้องนะ ไม่ได้อยู่ในบ้านกันสมมุติว่าเราจะ กะว่าประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ในหนึ่งชั่วโมง เรากะว่าจะนั่งสร้างจังหวะสัก สิบห้านาทีเดินจงกรมสิบห้านาที แล้วก็ สลับ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสลับให้มันตื่น สักสิบนาที แล้วกลับมานั่งใหม่อย่างเงี้ยสลับไปสลับมาไม่ใช่ชั่วโมงหนึ่งถ้าอินทรีย์แล้วไม่ไหวจะนั่งทั้งชั่วโมงเลยไม่ไหว นะฮะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนสับไปสับมาแล้วเวลาแห่งความเพียรก็จะมากขึ้น ทำนี้สักสิบนาทีก็ทำอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเป็นการปฏิบัติไม่ใช่ว่าออกจากนี่ไปแล้วไปทำมันนั้นทิ้งปฏิบัติเลยไม่ใช่เรากำลังปฏิบัติอยู่แต่กำลังปฏิบัติกับอะไร ซักผ้านะถูบ้านล้างห้องน้ำนี่นะ กำลังปฏิบัติอยู่ พอปฏิบัตินั้นเสร็จแล้วอย่าลืมเตลิดนะกลับมาที่เดิมนะ <laughs> มานั่งหรือมาทำที่เดิม นี่เราอยู่ในความเพียรนะ เอ่อเพราะฉะนั้นในเรื่องการปฏิบัติเนี่ยถ้าเราเข้าใจเนี่ยไม่ยากนะบอลแต่ที่มันยากคือเราเราไม่เข้าใจเลยกลายเป็นเรื่องยาก ทีนั้นเราถ้าจะแสวงหาอะไรอันหนึ่งในการปฏิบัติมันแสวงหาความเข้าใจ นะแสวงหาความเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจตัวความเข้าใจเนี่ยมัน มันมีอยู่สองอย่างใช่ไหม ในองค์มรรคเนี่ยหนึ่ง เข้าใจให้ถูกสองคิดให้ถูกเกี่ยวกับเรื่องที่เรากำลังทำ สองตัวนี้เป็นองค์ของปัญญาสองตัวนี้มาก่อน ถ้าเราเข้าใจไม่ถูกคิดไม่ถูกเนี่ยเราจะปฏิบัติอะไรต่อไปก็ ก็ไม่เป็นผลทั้งนั้นนะ เพราะฉะนั้นในมรรคมีองค์แปดท่านจึงเรียงเอาไว้ก่อนเลย สัมมาทิฏฐิให้เข้าใจให้เข้าใจถูกใช่ไหม แล้วก็สัมมาสังกัปปะให้คิดถูกในเรื่องที่เราจะทำ แล้วในเมื่อเข้าใจถูกคิดถูกแน่นอนแล้วก็ต้องลงมือทำเรียกว่าสัมมากัมมันตะ เมื่อลงมือทำแล้วก็ต้องพูดถึงสิ่งที่เราทำให้ถูกแล้วก็พยายามให้ถูกตั้งใจถูกตั้งจิตถูกตั้งสติถูกเป็นมรรคแปดพอดี ดังนั้นเองก็เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เราจะต้องแสวงหาความเข้าใจเป็นอันดับแรก ตัวอย่างพระพุทธเจ้า ตอนแรกก็ ทำด้วยความต้องการผลสำเร็จใช่ไหมทั้งๆที่ไม่เข้าใจนะ ไปทดสอบ ลัทธินั่นเนาะลัทธิท่านเวลาท่านเสียเวลาไปเท่าไหร่หกปี หกปีนี่มันหมายความว่าท่านบำเพ็ญความเพียรนะหมายความว่าท่านเสียเวลาไปกับการลองถูกลองผิดเนี่ยหกปี พอมาตั้งใจทำความเข้าใจอยู่คืนเดียวนะที่เรียกว่าเปลี่ยนใช่ไหมเปลี่ยนวิธีการจาก ทรมานกายมาเป็น ทรมานจิต เขาเรียกว่าบำเพ็ญเพียรทางจิตคืนเดียวทะลุเลย คือมานั่งทำความเข้าใจก่อน หลังจากทำความเข้าใจเสร็จแล้วอ๋ออันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นอันนี้มานั่งดู ก็การที่กว่าจะมานั่งความเข้าใจก็หมายความว่ามีข้อมูลความผิดพลาดมาหลายปีห้าหกปี ถ้าเราบวชตั้งแต่อายุยี่สิบเก้านะเราก็จะมา จับจุดนี้ได้ก็อายุสามสิบห้า นะ ก็ใช้เวลาเพียงคืนเดียวในการที่พิจารณาว่าเอ๊ะเราทำมาตลอดเนี่ย ทรมานกายก็ทำมาแล้วไม่กินข้าวไม่กินน้ำ อดอาหาร กั้นลมหายใจทุกอย่าง แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จ นะ ทีนี้ก็พิจารณาไปพิจารณามาก็มาดูอ๋อกาย ร่างกายกับจิตใจมันเกี่ยวข้องกันอย่างมานั่งคิดอะไรทีนี้ ร่างกาย เป็นรูป จิตใจเป็นนามมันไม่แค่สองเนี่ย คิดไปคิดมามันแค่สองกายกับใจแล้วทีนี้ ความทุกข์มันเกิดเกิดทางไหนไง ถ้าเกิดทางกายเอ๊ะทางเกิดทางกายถ้าแก้ไขได้เนี่ย ใครก็แก้ไขได้ใช่ไหม ไม่ได้สัตว์ก็แก้ไขได้ ทุกข์ทางกายอ้าว ที่เราแสวงหานี่เราแสวงหาการดับทุกข์ทางกายหรือทางจิต ดับทุกข์ทางจิตแล้วทีนี้ไอ้สาเหตุของทุกข์ทางจิตคืออะไรเนี่ยเริ่มเริ่มแทรกเข้าไปเลยมั้ย คืออะไร ก็เห็นออกมาเป็นความคิดนะปุ๊บออกมาเป็นความคิดอ่านี่ไง ไอ้ตัวที่สร้างเรื่องเห็น พอเห็นเป็นความคิดออกว่าอะไรทำให้เราคิด สืบเข้าไปนะ สืบเข้าไปอะไรทำให้เราคิด ก็คือความ ไอ้ไอ้สร้างภาพขึ้นมาภาพนั้นทำให้เราคิดแล้วภาพนี้มาได้ยังไง คือความอยาก ใช่ไหมเอาแล้วความอยากนี้มาได้ยังไง กลับเข้ามาดูดูเข้าไป มาจากความรู้สึก เอาแล้วความรู้สึกนี้มาได้ยังไง อ๋อมาจากการรู้ และไม่รู้ตัวถ้าไม่รู้ตัว นะ ก็มาตรงที่ว่าอ๋อ ต้นเข้ามาเลยคือความ ไม่รู้ตัวคืออวิชชา เอาที่นี้แก้ไขยังไงก็พลิกตัว อวิชชาให้เป็นวิชาคือรู้ตัว พอรู้ตัวแล้วกลับไปดูความรู้รู้ตัวเกิดจากที่ไหน เกิดจากกายหรือเกิดจากใจ แทรกเข้าไปอ๋อ รู้ ก็ต้องเกิดจากใจกายมันเรื่องอะไรกายก็เหมือนท่อนไม้ สืบเข้าไปความรู้ก็เกิดจากจิตและความไม่รู้ ก็เกิดจากที่เดียวกัน อ่าแล้วไอ้ความไม่รู้มาได้ไง ก็เกิดจากความลืมหลงลืมลืมลืมตัวปัจจุบันก็มาจับจุดปัจจุบันให้เปาะเดียวแค่นั้นโอ้ตรงนี้เอง จับจุดได้เลยคือการรู้สึกตัวพอรู้สึกตัวปั๊บ จะเคลื่อนจะไหวเมื่อก่อนนี้มันสัญชาตญาณทั้งหมดใช่ไหมพอจะขยับตัวปั๊บอ๋ออะไรรู้อ่ะ อ๋อตัวนี้เองจับตัวรู้นี้ได้เอาตัวรู้เป็นจะมาเรียกว่าตัวสติบางตัวสมาธิบางตัวปัญญาบางตัวญาณมันแล้วแต่จะเรียกแต่ในนามว่าตัวรู้ก็แล้วกัน เราไม่ใช้คำว่า awareness อีกศัพท์หนึ่งใช่ไหม แล้วก็ใช้ knowing ใช้ unknown อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ว่าอวิชชาตัว knowing ตัววิชาแล้วก็มันบัญญัติว่า self awareness บ้าง mindful บ้าง ในที่สุดตัวนั้นก็เลยมาจับตัวตรงนี้ได้เมื่อจับสาระตรงนี้ก็ตามเลยนะ ทำร่างกายให้สบายแล้วตามเข้าไปดูว่า เมื่อมีความรู้และความคิดเกิดขึ้นได้ยังไงก็ทบทวนเข้าไปใหม่ นี่ท่านเรียบเรียงใหม่หลังจากจับต้นชนปลายได้แล้วนะ ว่าถ้ามันไม่รู้มันเกิดอะไร พอไม่รู้มันก็เกิดภาพ ภาพที่มันเกิดเรียกว่าสังขาร แล้วภาพนี้มันเกิดการ สร้างมาด้วยรู้ว่าภาพเกิดอะไรตัวรู้ว่าภาพเกิด เกิดขึ้นในใจเรียกว่า วิญญาณ แล้วภาพนี้มันเกิดการมีตอนแรกมันเกิดแบบ ภาพสไลด์นะ แล้วตอนนี้มันเกิดการมีการ move ขึ้นมา ภาพนี้ก็ได้ชื่อใหม่ว่าเป็นนามรูป